The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad. Do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know. Life's in the cycle. Of Samsada, there is no way to get away under the law, the law of karma. ที่เมืองดอกคูณเสียงแคนจังหวัดขอนแก่นเป็นลูกคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องชายล้วนสามคนผมเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่เคยผ่านประสบการณ์ชีวิตเล็วไหลชีวิตช้ำชำที่นึกย้อนหลังแล้วก็ไม่ปิติใจเลย ผมอยากจะบอกทุกคนจากใจจริงว่าชีวิตของผมที่ผ่านมาคงไม่เป็นเช่นนี้แต่หากว่าโลกนี้ไม่มีน้ำเมาผมจบอนุบาลจากโรงเรียนเอกชนของคริสแล้วเข้าเรียนต่อในโรงเรียนรัฐบาลจนจบมัธยมต้นจากนั้นชีวิตก็เริ่มก้าวเข้าสู่โลกของเด็กช่างกลอืน <c oughs> ซึ่งใครต่างก็รู้ดีว่าสิ่งไปล้อมของเด็กช่างกลย่อมหนีมิพ้นเรื่องอบายมุกสุรานารีกาพนันต่ตีชนิดเต็มพิกัดผมเ็าเรียนภาคบ่ายไปจนถึงสองทุ่มจากนั้นชีวิตกระทงไปในโลกราตรีไปสิ้นสุดราตรีสามของทุกวันจนถ้าไปมีวันไหนเลยที่จะกลับถึงบ้านก่อนเที่ยงคืน เรกลับถึงห้องนอนได้ทท้งนั้นผมก็หมดสติหลับเป็นตายไปเตยนีกทีก็เกือบเที่ยงวันเตยนพร้อมกับอาการเมาค้างยังไม่สางดีบางครั้งเดี๋ยวผมพบว่าตัวเองตื่นขึ้นมาบนกองอ,กอ้วกซึ่งเป็นผลจากฤทธิ์น้ำเมาที่กระดกไปตั้งแต่เมื่อคืนแต่ไม่ว่าจะเตนมาในสภาพยำย่า,ยาขนาดไหนสุดท้ายผมก็ต้องตะเกียกตะกายไปเรียนหนังสือให้ได้ รผมไม่อยากให้แม่เสียใจครับหลังจากเรียนจบปวส,สวแล้วผมก็เข้ามาเรียนต่อวิศวะที่กรุงเทพเป็นนักศึกษาภาคบ่ายเช่นเคยที่นี่เองทําให้ผมได้รู้จักกรุ่นพี่ช่างกลคอทองแดงจากโรงเรียนเก่าแล้วก็ยังมีเพื่อนสนิทคอเดียวกันอีกคอทองแดงตุ๊ตตู จะของบทเพลงคิดดีแล้วหรือที่คล้ายๆต่างก็รู้จักกันไปทั่วโลกเราเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่สมัยเ,เรียนปวสเพราะผมไปเจ้าหอพักอยู่ด้วยกันไปไหนก็ไปด้วยกันจะเรียกว่ารวมกวนคอเล่าก็ว่าได้ช่วงนั้นผมขอเงินแม่คราวละมากๆโดยที่แม่ก็ไม่เคยรู้เลยว่าผมเอาไปซื้อเหล้า ผมอ้างกับแม่ว่าจะต้องซื้อหนังสือเรียนอ้างโน่นอ้างนี่สารพัดอย่างแต่เอาเขาจริงจริงก็หมดไปกับเหล้าเบียร์เราเดิกันไเ่เว้นแต่ละวันจนขวดเบียร์กองเกลื่อนเต็มใต้บันไดหอต้องขอร้องเพื่อนให้ช่วยขนวิธีร้านขา,ขายของเก่าเพื่อจะได้มีที่ว่างให้ขวดลอดใหม่ลำเลียงเข้ามาเพิ่มอีกเอาของเก่าออกไปอของใหม่เข้ามาแต่แล้ววันหนึ่งใครเลยจะเชื่อว่า ตุตูเพื่อนผมจะเปลี่ยนไปกานั้นผมก็จะพอทราบเราลาวาตุตูเพิ่งกลับมาจากอบร,รมค่ายพนังของชมรมพุทธศาสตร์สากลหลังจากกลับมาผมก็สังเกตวตุตูเริ่มปลีกตัวออกจากเพื่อนวงเล่าผมเก็บความสงสัยไว้หลายวันแต่ก็ยังไม่ได้โอกาสถามสักทีหนึ่งแล้ววันหนึ่งโอกาสนั้นก็นมาถึง วันนั้นผมและสหายหอชายโสดก็ตั้งวงตริงเฮฮาปาร์ตี้กันตามเคยสักพักผมก็หลบมุมเข้าไปสู่รากาศบริสุทธิ์บนระเบียงชั้นสองกะว่าพอสดชื่นแล้วค่อยลงไปกระดกต่ออีกสักแก้วขณะนั้นตุตูก็กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่พอดีผมนำท่าจะทักก่อนแต่ตัวต,วตวูกลับพูดสวนขึ้นมาประโยคหนึ่ง ที่ทำให้ผมได้คิดนั่นก็คือเขาเอ่ยปากชวนผมมาเป็นซูเปอร์วิเซอร์ความวังดีงตู่ๆแต่่าผมได้สติกลับคืนมาเพราะคำคำนี้แหละซูเปอร์วิเซอร์คงเป็นเพราะผมนึงคราวจะหมดกรรมก็เลยทำให้ผมได้คิดและผมก็คิดได้เกิดความสน,นึกขึ้นมาว่า ชีวิตที่ผ่านมามันช่างไร้สาระสิ้นดีผมควรจะทำอะไรที่มันดีกว่านี้แล้วผมก็ตอบตกลงนับจากวันนั้นมาชีวิตของผมก็เปลี่ยนไปเพราะเดรแรงบันดาลใจจากตุ๊ตูผมเริ่มคาว่าแล้วตั้งใจว่าจะเลิกข้องเกี่ยวกับอบายมุขเหล่าเบียร์บุรี่ทุกอย่างแล้วในสุดผมก็ทำได้สำเร็จครับ พอปิดเทอมภาคฤดูร้อนผมตุู่และรุ่นพี่อดีตสามเกลอคอทองแดงจึงพร้อมใจกันกอดชอกันมาบวชธรรมทายญาติรุ่นที่สาิที่วัดพระธรรมกาย,ายนอกจากที่นี่จะสายพวกผมได้รู้จักป้าหมายชีวิตแล้วยังปลูกฟังให้ผมรักเพศนักบวชซึ่งเป็นชีวิตที่เรียบง่ายที่สุดแต่ถ้ว่ามีจดหมายที่สูงส่งคือพระนิพพาน ทุกครั้งที่ได้หมคลองผ้าสีสุดท้ายผมจะรู้สึกสงบเย็นยังไม่อาจหาสิ่งใดมาเทียบได้เมื่อจบโครงการอบรมธรรมทายญาติผมจึงไม่หลังเลใจที่จะบวชอยู่ต่อแต่ตุดตุในสิครับจำใจทั้งลาศิกขาไปทั้งน้ำตาผมเห็นตุดตูสักจีวรไปน้ำตาก็ไหลไป ผมย่งรู้สึกสะท้อนใจเพราะรู้ว่าใจจริงตุตตูอยากจะบวชอยู่ต่อมากแต่เพราะติดปัญหาทางบ้านจริงจำต้องลาไปเรียนต่อส่วนุ่นพี่ที่มาบวช้ียการทางบ้านก็นมารบเล่าให้กลับไป,ไปเรียนต่อครั้งแล้วครั้งเล่าจนเกือบจะใจอ่อนแต่ก็สายว่าได้กัลยมิตรที่ดีในสุขเลยป,ปักใจมั่นว่าจะบวชอยู่สร้างบรมมีกับครูไม่ใหญ่ไปจนตลอดชีวิต ในสุดจึงเหลือเพียงผมและรุ่นพี่รูปนี้ที่ยังคงบวชต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้ยมพ่อยมแม่พี่พี่และแม่แต่เพื่อนที่หอพักพยายามชวนให้ผมลาสิกขาอยู่หลายครั้งแต่ผมก็ยืนยันว่ายังไม่ลาสิกขายมพ่อยมแม่ถึงขนาดน,นิมนต์พระสามรูปจากวัดแถวบ้านที่คุ้นเคยกันมาช่วยพูดให้ผมลาสิกขาอื พระไม่ได้ช่วยชวนเงินบวชนะแต่ในที่สุดว่าผมยืนยันว่าจะบวชต่อไปโยมพ่อโยมแม่ก็จนใจแล้วต่อมาผมก็ได้ทําหน้าที่กเรมิดให้กับโยมพ่อโยมแม่จนท่านเริ่มเข้าใจเห็นไหมจ๊ะและได้อานุโมทนาในการบวชของผมทุกวันนี้โยมพ่อกลายเป็นกําลังสําคัญของศูนย์กเรมิดจังหวัดขอนแก่นและยังทําหน้าที่ขยายจานเราทำได้เกือบหนึ่งร้อยจานแล้วครับ จจุบันนั้นทั้งสองทุ่มเทสร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกําลังและตั้งใจจะติดตามครูมิใหญ่ไปด้วยศิบบุรีวงบนวิเศษด้วยครับโยมตามผมแต่เดิมเป็นหมอประจำตำบลต่อมาเปลี่ยนมาค้าวบัวค้าควายจนกลายเป็นเศรษฐีประจำหมู่บ้านจากหมอมาเป็นพ่อค้ายอมตามเป็นคนกว้างขวางนิยานนั้นมีที่ดินกว่านหนึ่งร้อยไร่แต่ด้วาภาาะนี่สิ่งที่ต้องส่งเสียลูกให้เรียนสูง โยมตาจริงจะเป็นต้องนำที่ดินไปจำนองบ้างขายฝากบ้างโดยคิดว่าจะไถ่ถอนคืนได้ในภายหลังแต่แล้วยมตาก็หมุนเงินไม่ทันหัวหมุนเงินในสุดที่ดินทั้งหมดจึงตกเป็นของนายทุนไม่เหลือเลยแม้แต่แปลงเดียวโยมตาชอบเล่นการบนนเป็าชีวิตจิตใจอ๋ออย่างนี้นี่แหละทั้งบันดานมยและเล่นโบกโบกเป็นเกมบรนณนาที่นิยมกันมากในไทยอีสาน โดยเพื่อนจะครอบเม็ดมะขามผ่าซีกสองเม็ดเดืกระาหรือกระบอกแล้วแทงกันว่าเม็ดมะขามด้ความหรือหงายจะออกคู่หรือขี้ไม่ใช่แค่นั้นนะครับโยมตายังชอบดื่มเหล้าละสูบุรีเป็นชีวิตจิตใจสิปีก่อนโยมตาเสียชีวิตทันดื่มหนักถึงขั้นเป็นแอลกอฮอลิซึมกลายเป็น,นที่ขาดเหล้าไม่ได้เลยเรียกว่าตื่นขึ้นมาทีไรเป็นตั้งดื่มเหล้าก่อนทุกครั้งโยมตาก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งหลอดอาหารระยะสุดท้ายมีอายุได้เจ็ดสิบสามปี โยมปู่รับราชการครูต้องไปสอนตามชนบทตา,า,ามเพอแลรากเขาจะช่วยจึงแอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยโดยที่โยมยากไม่เคยรู้มาก่อนโยมปู่ลาออกก่อนกเกษียณอายุราชการสองปีในเงินบำเหน็จมาก้อนหนึ่งจึงนําไปซื้อรถเก่งให้เขาเช่าต่อมาคนขับรถที่มาขอเช่าดื่มเหล้าจนขาดสติเอาอีกแล้วเอารถไปประสบอุบัติเหตุชนเสียจนพังยับเยิน ทิ้งรถไว้โดยที่ไม่ยอมซ่อมยอมปู่เสียใจมากจนกระทั่งไอกระอักออกมาเป็นเลือดต้องรีบนำสงง่งโรงพยาบาลหมอบอกเป็นโรคปอดอักเสบเพราะดื่มเหล้าสูบบุหรี่จัดอัะน,นั้นหเดือนอาการก็สุดลงเรื่อยๆก่อนเสียชีวิตเจ็วันยอมปูไล่ฟังว่าเห็นคนสองคน <c oughs> <c oughs> นุ่งผ้าโจองก็เป็นสีแดง <c oughs> และพวกศรษะด้วยผ้าแดง ตางถือหอกเข้ามาหาบอกว่าจะมารับตัวไป <laughs> โยมปู่กลัวมาก <lat amento. S 1> ก็ตายไปทั้งที่กลัวๆนั่นแหละด้วยอายุได้ห้าสิบเก้าปีโยมมาผู้ชายเป็นคนหลักกลอยม,มีงานการทำเป็นชิ้นเป็นอันพระขี้เกียจเรียนมาตั้งแต่เด็กโยมย่าเป็นห่วงว่าตออา่อไปโยมมาจะลำบากจึงแบ่งมรดกให้มากกว่าลูกคนอื่น <laughs> <laughs> พยมญาเสียโยมมาก็ามาอาศัยกระท่อมปลายนาเขาวิสาอยู่ตามลําพังมรดกที่ได้มาก็ามาแบ่งขายเรื่อยๆจนหมดโยมอาชอบดื่มเหล้าสูบบุรี่จะร่างกายสูผ้ผอมผอมมากจนจะยะกระจายจก็เป็นเอสพอช่วงหลังก็เริ่มมีผู้หญิงเมื่อผัวพันโยมามาเสียชีวิตลงเมื่อ,อยุคเพียง47ปีพิสามพบศพโยมอาอยู่ในสภาพชวนสลดสังเวชนอนตัวแข็งทื่อ มีมดขึ้นไต่ตามตัวราคาผ่านหน้าจะเสียชีวิตตั้งแต่ตอนกลางคืนคำถามผมต้ง้งข่าสส่วงจรอวยมุกเพราะวิบากกรรมใดกรรมนังกาจะติดตามส่งผลไปในภพชาติเบื้องหน้าหรือไม่อย่างไรและผมจะแก้ไขได้อย่างไรครับบนใดท้ายผมได้แรงบนันดาใจจากตุ๊ดตูในการตัดสินใจเลิอกอวยมุกทุกอย่างและได้มาบวชธรรมไทยยากครับยอมพ่อยอมแม่จะมีวิบากกรรมหรือไม่ ที่ชวนนี่กับผมลาสิกขาท่านเหตุผลว่าเพราะเป็นห่วงพระจึงอยากให้ไปเรียนต่อให้จบซะก่อนยมพ่อโยมแม่และพี่ชายทั้งสองเคยสร้างบรมีกับหมู่คณะมาอย่างไรทุกคนจะมีโอกาสตามติดไปดูสิบรีวงบนพิเศษได้ไหมครับยมตามมีวิบากกรรมใดที่ดินที่มีอยู่จำนวนมากจึงหลุดลอยไปจากการจำนองยมตาตายแล้วไปอยู่ที่ไหน มิบากรรมในคาบัวค้าคว,ว,วายเล่นการเ็น,นันดื่มเหล้าสูบบุหรีสมผลที้โยมตายอย่างไรบ้างท่านได้รับบุญที่ทิศไปให้หรือไม่มีอะไรฝากมาบอกไหมครับบุญที่โยมตาเคยบวชตามประเพณีนั้นพอจะช่วยท่านได้บ้างไหมครับโยมยายเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิญญาณมาได้สองปีแล้วท่านยายจะไปดูสิบบุรีวงบนพิเศษด้วยแต่ตอนนี้ท่านอายุมากแล้วจะต้องสร้างบนอย่างไรจึงจะตามติดไปได้ทันครับ โยมปู่ก่อนตายเห็นคนสองคนนุ่งแล้ะพวกผ้าแดงถือหอกมาหาคือใครตอนนี้ท่านอยู่ในภพภูมิใดและก็ได้รับบุญทิฐิให้ท่านหรือไม่มีอะไรฝากมาบอกไหมครับ <c oughs> โยมมาขงผมได้รับมรดกมากกว่าลูกคนอื่นๆเพราะบุญอะไรครับทำไมแต่มันนอนตัวแข็งตายตายแล้วไปไหนได้รับบุญทิฐิที่ไปให้หรือไม่ ผมและรุ่นพี่เคยสร้างบารมีร่วมกันมาอย่างไรเราสองคนมีหน้าที่อะไรในกองทัพธรรมพุทธนดาิรามีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไรมีผังการบวชนานแน่นดีไหมครับจะมีวิบากกรรมเก่าจะคอยขัดขวางการบวชสร้างบารมีอีกหรือไม่ครับควรจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษครับผมอยากจะไปศึกษาวิชาธรรมกายของครูวิทยาสมปรารถนาหรือไม่ครับก็เพาะอธิษฐานว่าชาติต่อไปขอให้ได้บวชตั้งแต่ยังเยาว์วัย แต่ก็ยังรู้สึกว่าหากบวชเป็นสามเณรตั้งแต่เด็กก็มักจะขาดประสบะการณ์ชีวิตและในสุดก็จะต้องลาสิกขาออกไปเรียนทางโลกหากพบชาติต่อๆไปกับผมปรารถนาจะบวชตั้งแต่เด็กและบวชไปให้ได้ตลอดรล่ฟังโดยไม่คิดลาสิกขาเลยจะทําทอย่างไรครับมีปจัจจัยใดที่จะทำให้ผังการบวชตั้งแต่เด็กนั้นแน่นหนาะบวชแล้วได้บวชตลอดชีวิตไปทุกภพทุกชาติเลยครับเ <laughs> พื่อนพระภิกษุอรุณที่เก้า เคยสร้างบารมีเรื่องกับหมูคณะมาอย่างไรในดีเป็นทหารพระพราชาที่ออบวชทั้งหมดทุกรูปหรือไม่ครับการได้มาบวชแล้วลาสิกขาออกไปแต่ภายหลังก็กลับเข้ามาบวชใหม่อีกและบวชไปจนตลอดชีวิตกับการมาเจอหมู่คณะและบวชต่อเน,นื่องโรดเดียวไปจนตลอดชีวิตจะมีอะนรสงแตกต่างกันอย่างไรทั้งภพชาตินี้และภพชาต,ต,ติต่อไปครับบวชลาสิกขาแล้วแล้วกลับมาบวชที่ตอนแ0แล้วก็บวชจนตลอดชีวิตหนึ่ง ลับตาฝันมันตูมเป็นตาตื่นขึ้นมาท้าหนึ่งทีแล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปาราคันจาวิบากรรมครอบคนผ่านจึงทำให้ลูกตกไปอยู่ในวงจรอบายามุกกรรมนั้นกล่าวถ้าส่งผลไปในภพบ,บึงหนะ้าก็จะทำให้มียาที่อยู่ในวงจรอบายยมุก ซึ่งก็จะทำให้การสร้างบารมีได้ไม่เต็มที่ดังที่ตั้งใจเอาไว้อีกทั้งสติปัญญาองตัวเองก็จะหย่อนด้วยแต่ผังนี้แก้ไขได้เพราะลูกยังมีกายมนุษย์อยู่โดยอดีตที่ผิดพลาดลืมให้หมดและลูกก็จะต้องตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ทั้งทานศีลภาวนา ปฏิบัติทำให้เข้าถึงพระธรรมกายแล้วทิฏฐานจิตกำกับให้พ้นจากวงจรอุบาท้จ้าบุญเก่าที่เราเคยบวชที่ชีวิตอยู่ในหมูห่คณะเดตามมาส่งผลจึงทำให้ได้พบกัละยาณมิตรซึ่งมีเหตุให้ลูกได้คิดจนคิดได้แล้วก็ได้บวชมาจนถึงบัดนี้แหละจ้าบุญเก่าเคยบวช ยอมพ่อยอมแม่ท่านก็เป็นห่วงลูกแบบโลกโลกไปมาเรียนต่อให้จบซะก่อนแล้วก็กลับมาบวชใหม่ถ้าเป็นห่วงลูกแบบโลกโลกเพราะท่านไม่เข้าใจอีกทั้งก็ไม่ได้บงังคับให้ลูกลาศิกขาไม่ได้บังคับให้ลูกลาสิขาาขากาสขาก็ไม่มีวิบากกรรมอะไรและต่อมาเมื่อท่านเข้าใจท่านก็สนับสนุนจ้ายอมพ่อยอมแม่และพิชาทั้งสองก็เคยสร้างบร,รมีกับหมู่คณะมาแบบกองสเสบียง อีทั้งพิชาทั้งสองก็เคยมีบุญบวชระยะสั้นมากขหมกคณะด้วยจ้าทุกคนดังกล่าวถ้าสร้างบรมีอย่างเต็มที่ด้วยใจมุ่งมัน่นไม่ตกบุญเลยก็มีสิทธิตามติดไปดูสิบบุรีวงบุญวิเศษได้จ้าที่ดริงของโยมตาจำนวนมากต้องหลุดลอยไปจากการจำนองเพราะมิบากกรรมเร่งการมานานทั้งอดีตและปัจจุบัน ทั้งทั้งที่ทิณานบารมีจากในอดีตถึงทำให้ทาําิที่ดินในปัจจุบันมากแต่ชาตินั้นทำไปอาติฐานจิตล้อมกรอบเอาไว้จึงทำให้มาอยู่ในวงจรพน,นันและค้าวัวควายอีกทั้งในดีเคยรับจำนองที่ดินคนอื่นในทำนองนี้มาเหมือนกันเป็นภาพในอดีตของโยมตาด้วยจ้ะตามทันไหมจ่จ๊โยมตาตายแล้วก็ไปเป็นกลุ่มพันธ์ จะต้องไปทำหน้าที่ในยมโลกแปดเดือนพักสี่เดือนจ้าวิบากรรมค้าบัวค้าควายดื่มเหล้าสูบบุรี่ก็จะทำให้ไปอยู่ในหมู่คนพานจะทำให้มีโรคมากอายุไขสั้นเพราะค้าบัวควายให้เขาค่าจ้าได้รับบุญทีท่ไปให้แล้วจึงทำให้ท่านเข้าเวนในยมโลกน้อยลง ซึ่นท่านก็นดีใจและก็อยากได้รับบุญเพิ่มขึ้นอีกจ้าเพราะท่านอยากจะพ้นจากสภาพตรงนี้บุญทียมตาบวตามประเพณีได้ทําให้ท่านไม่ต้องไปถูกลงทันในยมโลกจะได้ไปเป็นกุมพันธ์มาทําหน้าที่เป็นเจ้าที่ผู้ลงโทษแทนจะ้ะเป็นเจ้าหน้าที่แทนแทนนักโทษโยมยายแม่อายุมากแล้วถ้าท่านมีความปรารถนามุ่งมั่น แล้วมันสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาอย่างสม่ำเสมอไม่ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียวแล้วทิ่ฐานจิตตามติดไปดูสิบุรีวงบุญวิเศษก็มีสิทจ,จ้าโยมปู่ก่อนตายเห็นคนสองคนนุ่งและโพกผ้าแดงถือหอบมาหานั้นก็คือก็คือกลุ่มพันพวกหนึ่งพวกหนึ่งที่เป็นเจ้าหน้าที่ยมโลกจะมารับตัวจ้ะ ยมปู่ตายแล้วก็ไปอยู่ยมโลกเด็กกำสารากำลังไปโดนกระหลอกน้ำทองแดงร้อนอยู่ก่อนที่จะไปรับโทษท่านเข้าอื่นเพราะผิดศีลายข้อจะไแ้รับบุญเที่อุที่ไปให้ก็ทำให้อายุในยมโลกสั้นลงจ้ะท่านทรมานมากท่านอยากให้ลูกหลานทำบุญอุทิศไปให้ท่านมากๆเพราะท่านอยากพ้นวิบากกรรมและท่านบอกอีกว่าท่านเข็ดแล้วจ้า เกจริงๆให้ดินตายเกตแล้วจ้าย่มาได้รับมารดกมากกว่าคนอื่นเรามีทานบารมีในอดีตมามากกว่าคนอื่นแต่ขาดปัญญาบารมีไม่ได้ครบบัณฑิตเลยใช้บุญเก่าเปลืองจ้โยมาเป็นโรคร้ายและหมดอายุไขาตายแล้วตัวจึงแข็งทื่อจ้ะตายแล้วก็ไปทันทีจะมาหานะละขุมห้าโดยกรรสุรา กำลังถูกนายเนริยบาลกรอกน้ำกรดสีดำร้อนอยู่แล้วจะต้องไปต่ออีกหลายขุมจ้าเป็นโยมากัญชานี้ชาเดียวแหละบุญที่อุทิศไปให้กับไปคอยอยู่ที่โยมโลกจ้าอีกยาวนานทีเดียวลูกและรุ่นพี่ที่บวชอยู่ด้วยการเคยทำหน้าที่เผยแผ่และศึกษาวิชาธรรมกายโดยพุทธันดรที่ผ่านมาตัวลูกก็เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้ออกบวชตามพระราชาปฏิบัติธรรมได้ถึงพระธรรมกายได้ศึกษาวิชาธรรมกายคอยบวชมาตลอดชีวิตหลายชาติแล้วมีผังการบวชหนาแน,น่นดีแต่ก็อย่าประมาทในการดำเนินชีวิตในเพศสมณนะแม้ผังจะหนาแน,น่นก็อย่าประมาทจะอย,ยตั้งระวังกับทุกอย่างเลยจ้าที่เป็นข้าศึกษาการกระสลและพรลมจันทร์ ถ้าราปฏิบัติได้กระึงมัธยมกายมือนชาติที่ผ่านมาก็จะมีโอกาสก็จะได้ศึกษาวิชาทำคกายขั้นสูงได้เหมือนชาติีผ่านมาเลยจ้าการที่จะบวชตั้งแต่ยังเยาว์วัยและบวชได้ตลอดชีวิตโดยไปคิดสึกไปทางโลกเพื่อเรียนต่อแล้วกลับมาบวชใหม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับบุญในตัวที่สั่งสมจนถึงระดับสอนตัวเองได้ การที่จะมีบุญในตัวมากๆก็ขึ้นอยู่กับการสั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆแล้วติดฐานจิตล้อมกรอบพิหนาแน่นก็มีสิทธิบวชได้ตั้งแต่ยังเยาวัยจนตลอดชีวิตจ้าเพื่อนพระภิกษุรุ่น19ก็เคยสร้างบารมีกับขมฆะมาโดยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะจ๊ะขงรุ่น19กก็เคยเป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช แล้วก็อ,อกบวบตามพระราชาจนตลอดชีวิตโดยเฉพาะหลวงพี่ที่บวชอยู่ด้วยกันก็เคยบวชมาตลอดชีวิตมาพุทธันดรที่ผ่านมาดังนั้นอย่ารื้อผังเก่าที่ดีอยู่แล้วให้สร้างผังเก่าให้หนานแน่นจนพญามาละเบิดไม่แตกและจ้ะชาตินี้ก็ให้อดทนสร้างบร,รมีกันต่อไปอย่าให้ใจตกนะจ๊ะ ส่วนน้อยในรุ่นนี้ก็เป็นกุลบุที่ออกบวชตามพระราชาจนตลอดชีวิตเหมือนกันจะ้ะส่วนใหญ่จะเป็นทหารพระราชาชที่ออกบวชส่วนน้อยจะเป็นคนลบุที่ออกบวชการบวชรวดเดียวย่อมดีกว่าการบวชแล้วศึกออกไปเรียนหนังโลกต่อมาภายหลังกลับมาบวชใหม่ตลอดชีวิตเพราะจะไม่เสียเวลาในการสร้างบาร,รมี อีกทั้งจะทำให้ผังบวชรวดเดียวหนานเน่นส่วนที่ลาสิขาออกไปนั่นจะมีโอกาสกลับมาได้ยากกว่าเพราะมีสิ่งยั่ยวยวอนเยอะซึ่งจะทําให้ผังเดิมที่ดีอยู่แล้วทลายลงแล้วก็ย้อนกลับไปสู่วงนอกหรือพลัดกันไปเลยจ้ะชาตินี้มาเจาก,กันและกาตัง้งนนตาสร้างบารมีเต็มที่จนตลอดชีวิต แล้วติฐานจิตตามติดไปดิวสิบรีวงบนวิเศษเขตบร,บรามาโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า uh oh. No one e s c a p e the law of karma belief in cause and effect me belief in the law of karma